ก็คงต้องว่ากันถึงแต้มแรกให้ได้ก่อน อืมสองแต้มแรกเป็นของชัยภูมิหมดเลยครับ
ชัยภูมิได้แต้ม
แล้วธนพลหยอดอานะครับมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง โอ้ก็ยังเตะไปติดบล็อก เท่ากับสามแต้ม
เลยได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ยังไม่ได้กินครับชุดนี้ธนพลเลือกหยอดอืม ยืนรับนิ่งเลยฮะ อานะครับเกมฟาดของชัยภูมิ
ชัยภูมิได้แต้ม
นำอยู่สามคะแนนครับเสิร์ฟอืมเสิร์ฟหนัก ต้องช่วยชงครับลูกนี้ อู้แต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ย
เลยได้แต้ม
อัดหนักอืมเสิร์ฟเข้าซ้ายอาครับเอาอยู่แล้วแล้วเลือกหยอด หยดลงไปพร้อมกับบล็อกเลยฮะ
เลยได้แต้ม
ธนพลหยอดก็ยังไม่ได้กินนะและจังหวะนี้เจอบล็อกงานขึ้นมาไม่ไหวครับ
เลยได้แต้ม
นี่ฮะหยอดปฏิภาณเดินดักหมดเลยครับ
ชัยภูมิได้แต้ม
แล้วชงฉีกเข้าไป ใกล้ set point ขึ้นทุกแต้มครับ แล้วก็ทำเสียเองนะไทยเลย
ชัยภูมิได้แต้มส่ง
อืมอำนาจศักดิ์โถภาวงศ์หก set point ธนพลพยายามจะกินก็ยังกินไม่ได้ครับ แล้วก็เลยกลายเป็นชัยภูมิได้แต้ม
ชัยภูมิได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบสี่เกมนักกีฬาเส้นหลัง
ปิดเซตนี้ไปครับ อัดไม่ทีโอ้สามแต้มรวดเลยธนพลเส้งนง
เลยได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ตามเป็นศูนย์ต่อสี่ฮะปรินทร์เสิร์ฟลูกนี้ อำนาจศักดิ์ยังพอได้ครับอืม
เลยได้แต้ม
ต้องเอาแล้วครับเซตนี้ยังนำอยู่หกต่อสองครับลูกนี้เอาข้ามณัฐพัฒน์เปิดพอได้ อืมแล้วปฏิภาณก็ไม่พลาดคืออย่างน้อยๆต้องรีบลดช่องว่างนะฮะ
ชัยภูมิได้แต้ม
อืมอำนาจศักดิ์ลูกนี้ตั้งแต่ลูกเปิดแล้วฮะเปิดดีครับ
เลยได้แต้ม
อืมเสิร์ฟลูกนี้ก็ยังเอาอยู่นะณัฐพลธวัชชัย อำนาจศักดิ์เจอบล็อกอีกแล้วครับ
ชุดดี ชัยภูมิได้แต้ม
อืมลูกนี้เหมือนโยนห่างไปนิดนึงฮะ อืมแต่ว่าทางฝั่งของอิทธิพลก็ไม่พลาดแล้วลูกนี้
ชัยภูมิได้แต้ม เปลี่ยนส่ง
ชัยภูมินำอยู่สิบสองต่อสิบเอ็ดอ่าครับก็คงลงมาเป็นตัวฟาดแหละครับ อืมแล้วก็ทำได้ดีฮะ
เลยได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ตามเป็นสิบสามต่อสิบห้าลูกนี้พลีเนตอาครับ ณัฐพัฒน์ชัยนา
ชัยภูมิได้แต้ม
พยายามอยู่นานเนี่ยฮะห้าต่อสิบเจ็ดครับ อัดหนักณัฐพัฒน์เอาไม่อยู่
เลยได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เปล่าครับชัยภูมิ อัดหนักยังไม่ได้ครับ
เลยได้แต้ม
เลยบอกว่า
เปลี่ยนส่ง
ต้องทำเองครับครับ ณัฐพัฒน์พลิกเน็ตแล้วก็ทำได้สำเร็จครับอู้ชัยภูมิเอาจนได้ครับ
ชัยภูมิได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบเก้าเกม นักกีฬายืนเส้นหลัง
นี่ ฮะอาการของนักกีฬาแสดงออกชัดเจนครับ อัดหนักลูกนี้สุทธินัยเอาอยู่ครับบุรินทร์ก็ชงสวยอะไรครับ
ชัยภูมิได้แต้ม
เกมรับชัยภูมิ อัดพลิกเน็ตศิวบัญชายังพอได้ยุพงษ์ชงล้นหน่อยๆฮะ
เลยได้แต้ม
แม่แต่ว่าอลงกรยังมีดาบสองคะแนนจากเกมเสิร์ฟฮะ และลูกนี้ล้นมาศิวบัญชาตามไปเล่นจังหวะสองครับโอ้
เลยได้แต้ม
วัชระเลือกหยอดยุพงษ์เปิดให้ศิวบัญชาช่วยชงครับ ลูกนี้เล่นครบกันสามคนครับ
เลยได้แต้ม
หนักพยายามปั่นหยอดก็ยังไม่ได้กินครับนี่ฮะ อลงกร อืมลูกนี้ท่วมบล็อกเลย
เลยได้แต้ม
นำอยู่สิบหกต่อห้า แล้วดูลูกนี้ฮะ
ตกพื้น
อืมถือว่า
เลยได้แต้ม
วีรวุฒิอืม
เลยได้แต้ม
โอ้วันนี้ลงมาที่จะโยนให้ศิวบัญชาเสิร์ฟลูกนี้แล้วก็จบจนได้
เลยได้แต้มยี่สิบหกจบเกมสนาม
อืมกลายเป็นทีม อัดหนักวีรวุฒิอืมลูกนี้หล้นครับ
เลยได้แต้ม
วีรวุฒิเนี่ยฮะเก็บมาหยอดเซตที่สองครับ แล้วลูกนี้ชงล้น
เสียครับเสียครับ
อื
เลยเลยตะข่าย
ม ลูกนี้หยอดก็ยังทันครับ อลงกรรักเถาแต่ลูกนี้ทะลุบล็อกครับ
เลยได้แต้ม สอง
หนีไปห้าต่อสองครับ ศิวบัญชา ลูกนี้อืมเสิร์ฟกินวีรวุฒิครับ
เลยได้แต้ม
ปั่นหยอดอลงกรล้นครับอ่าครับเป็นโอกาสของชัยภูมิบุรินทร์ ชงลูกนี้เจอบล็อกซ้ายก็เตะฝ่าไปได้ครับณัฐวุฒิบุราณรมศิวบัญชา
ชัยภูมิได้แต้ม
อัดหนักแล้วก็ที่เดิมครับนี่ฮะ
เลยได้แต้ม
อืมลูกนี้หยอดไกลไปนิดนะยุวพงษ์เปิดสบาย แล้วลูกนี้อลงกรครับกด
เลยได้แต้ม
มาแล้ว เลือกอัดใส่วิรวุฒิเปิดสบายครับบุรินทร์ชงห่างนิดนึงอ่ะครับ เป็นโอกาสของไทยเลยอลงกรก็ไม่เหลือครับ
เลยได้แต้ม
เจ็ดต่อสิบสี่ครับชัยภูมิหยอดลูกนี้ยุพงษ์เปิดได้ ชงสูงอลงกรก็ท่วมบล็อกเลย
เลยได้แต้ม
ทำให้ดูอีกทีฮะอืมแต่ลูกนี้ยุพงษ์ขอลากไปเตะเอง อืม
เลยได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ตามอยู่สิบต่อสิบแปดเลือกหยอดอาครับ
ชัยภูมิได้แต้ม
เสิร์ฟต่อครับบุรินทร์ เอาอยู่ครับ อืม
ชัยภูมิได้แต้ม
จะได้ฟาดแบบจังๆฮะ แล้ววีรวุฒิก็กดปิดเน็ตไปอีก
เลยได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบสี่เกมสนามครับ
ก็ในทีมที่สองครับ
ครับผลการในทีมที่สอง
นี่คือบทสรุปของการแข่งขันคู่แรกในสัปดาห์ที่สิบสองนะครับก็จบลงด้วยการแบ่งแต้มไปครับแต้มแรกเนี่ยเป็นของชัยภูมิก่อนก่อนที่ทีมที่สองของไทยเลยครับจะมาแก้คืนได้ก็จบลงด้วยการแบ่งแต้มไปนะครับ